เขาก็ไหว้เสร็จนะเขาเปิดไฟติดปุ๊บเขาก็กลับเสร็จแล้วเขาบอกว่าขอบคุณมากนะคะที่ให้เขาอะเข้ามากราบหิ้งพระเรา
อ่าฮะ ครับ อ่า
ไม่เป็นไรอะขณะที่เขายันตัวเขาเซ เขาเซอย่างนี้เลยล้มอะอุ้ย
ครับครับ
เป็นไรวะเนี่ยเราก็เข้าไปช้อนพี่เป็นไรอะเขาไปช้อนเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยนั่งรถมามีเงินไม่ถึง10
อ่าฮะ
บาทแล้วก็คิดว่าวันนี้มันวันตายของเขา
ครับ
แล้วก็กำแม่กวนอิมไว้
อืม
เป็นจี้เล็กๆกำเขาก็เอาให้ดูที่คอเนี่ยก็คือว่าหากแม้ว่าเขาวันนี้ยังมีลมหายใจอ่ะก็ขอให้พระแม่กวนอิมอ่ะชี้ทางรอดให้เขาเขาพูดอย่างนี้นะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
เราไม่โกหกบอกว่ามันเหมือน story แบบเศร้าโศกเกิน
มาเลยอ่ะ
อ่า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 
แล้ว
สุดท้ายขอตังค์
แล้วสุดท้ายไม่มีตังค์อีกแล้ว
ครับ
แต่ไม่เป็นไรแล้วไอ้ค่ารถเมล์คน เราก็ไม่ได้ยากจนอะไรให้ได้ก็ให้ไปเราคิดนี้
เราเลยหยิบเหรียญมาให้ 40 บาท
เราหยิบเขาไม่เอา
อ๋อ
เราก็ให้ตังค์เขางั้นเอาไปเลย20เลยให้20ไปเลยเฮ้ยจบไปเลยบอกเฮ้ยไป20 เลย
ให้มากกว่าผมอีก 10 บาท
ให้มากไป
สรุปว่า
สรุปว่าเขาไม่เอาเขาบอกเขาขอตายเราบอกเราถามว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าเขาป่วยแล้วหมอเนี่ยไม่สามารถรู้ว่าเขาเป็นโรคอะไร
ก็เลยทำไงฮะ
ครับ
คือผอมมากแล้วดำมาก
อืม
ดำปึ๊ดเลยแบบหนังหุ้มกระดูกอะ
อืม
ครับ
เราบอกหมอไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรแต่วันนี้เขาป่วยมากป่วยแล้วเหมือนอาเจียนเป็นเลือดอะคือ
อืม
อืม
เขาอาเจียนเป็นเลือดเลยนะ
ครับ
แล้วเขาก็ขึ้นรถเมล์เลยเหมือนว่าตายก็ตายวะออกจากบ้านมาจากสุวินทวงศ์
แล้ว เราทำไงฮะ
ก็พระธาตุนี่แหละ
ทำไง
ก็เรารู้ว่าของเราศักดิ์สิทธิ์
ครับทำไง
แช่เป็นน้ำซะเลยเอาน้ำมา
แช่ไปในน้ำ
น้ำขวดโพลาริส
ครับ
ไปซื้อมา10 บาท
ครับ
จริงๆไม่ได้ซื้อนะก็มันมี standby อยู่บนหิ้งอยู่แล้ว ลาโลด
<laughs> เอาไม่เป็นไรได้น้ำมา
ลาเลยลาปุ๊บก็จอนลงไปเลยจอนแล้วก็นะโมตัสสะแล้ววะเพราะสวดมันไม่เป็น
อาจารย์เป็นคนเล่าละเอียดมากนะเล่าเหมื
ละเอียดไม่เป็นเรื่องจริงไง
แล้ว
อนผมอ่านหนังสืออยู่เลยนะ
ใช่มันเป็นเรื่องที่เกิดจาก
พอรับน้ำ
เออ
มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดจากเราไปอ่านไงมันเกิดจากประสบการณ์เมื่อมันเกิดจากประสบการณ์ใช่ไหม
มา10 บาท
ครับ
มันก็เกิดพลังของการเล่า
เข้าใจเข้าใจ
อ่า
เข้าใจไหม
เหมือนน้องชายผม
อ่าอ่า
ใช่มันเกิดจากการที่เราหูเจอตื่นเต้นนู่นนี่นั่น
คือไปนั่งกินข้าวอ่ะ
อ่าฮะ
เจอจากตัวเอง
ได้น้ำโพลาริสมาทำ
ใส่
ไปนั่งกิน
ไงต่อ
ไปเลย
ข้าวคือเล่าทั้งหมดเลย
ครับ
ใส่ไปเลยไม่รู้มันมี sense แบบนี้มันจะมี sense
ครับ ฝาสีอะไรฮะน้ำโพลาริส
โอ้โห
โหไม่ต้องเล่าขนาดนั้น
น่าจะเป็นสีน่าจะเป็น7สี
คือจะหมดเวลาแล้ว
น่าจะเป็น7สีเอา
เออแล้ว
ครับ
อะไรอย่างสีที่หนึ่งไหม
เราเอาเงิน 10 บาทให้เขาไหม <laughs> ไม่ใช่
เธอนี่
อ่ะ
แม้ดึงกันเองนะเนี่ยไม่ใช่ความผิดของอาจารย์นะเป็นผิดของวิทยากรทั้งสอง
เอาน้ำโพลาริส น้ำโพลาริสมา
เอามา
ครับ
ใส่ก็ลาพระธาตุแล้วก็ใส่ไปเปิดฝาใส่ไปก็นะโมตัสสะนี่เลยว่าเพราะอาจารย์ก็สวดไม่เป็นเหมือนกันคืออาจารย์ก็แบบไม่รู้จะบทไหนอ่ะ
อืม ครับ
ก็นะโมตัสสะแล้วก็อธิษฐานจิตว่าหากแม้อาจารย์อ่ะมีบุญบารมีแล้วก็พระธาตุเนี่ยศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ช่วยเหลือมวลมนุษย์ให้พ้นจากอาการเจ็บป่วยที่เขาเป็นอยู่เนี่ย
อ่า
ให้หายเถอะ
ครับ
สงสารอย่าเขามาตายหน้าร้านเราเลยเพราะเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวขยาว
ครับ
พอดึกแล้วดึกแล้วด้วย
มันดึกแล้วกูก็ง่วงนอนด้วยตรง
คือถ้าเขามาตายหน้าร้านลำบากไง
ลำบาก
ครับ
ไม่มีใครจะช่วย
เลยงานเนี้ยเราไม่ชอบเรื่องการมาตายมาศพเลยเราไม่ชอบอยู่แล้ว
กลัว ครับ
ก็เลยให้เขาดื่ม
พออธิษฐานจิตเสร็จเราก็ให้เขาดื่มเลยเขาอ้วกอาเจียนแต่ที่ปกติเขาก็บอกเขาอ้วกเป็นเลือดอยู่แล้วแต่นี่เขาดันอ้วกหนักหนักกว่าเดิมอีกเขาก็อ้วกสักพักหนึ่งเขาดีขึ้นโล่งอกไม่ตายไว้เขาดีเขารู้สึกเขามีพลังมีพลังปุ๊บเฮ้ยน้องดีขึ้นหรือยังอะเขาดีขึ้นแล้วบอกเขาดีขึ้นเลยเนี่ยเหมือนมันโล่งอะเหมือนตรงนี้มันออกอะเหมือนโล่งออกไปอะเฮ้ยเอ้ยเราก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเว้ยชนชั่วโมงนั้นรู้สึกว่าเหมือนมีความสุขมากที่ช่วยคนได้ทีนี้เราก็
อืม คายพิษเหรอ
ให้เงินเขากลับบ้านเขาดีขึ้นแล้ว
อืม
เราก็ให้เขากลับบ้านเขาก็ขึ้นรถเมล์กลับไปทีนี้หลังจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็มาหาเราอีก
อืม
เขาก็มาเอาน้ำมนต์จากเรานี่แหละ
ครับ
เราก็เริ่มแช่ไปเรื่อยก็ส่งโพลิสให้เขาแล้วแหละแช่แล้วก็ส่งโพลิสเขาก็กิน
อืม อืม
กินเขาไม่อ้วกแล้วแต่วันแรกนี่อ้วกก็จะเป็นแทบตายเลย
อืม อ่า
ทีนี้เขาก็เล่า อันนี้ไม่รู้นะความเชื่อส่วนบุคคลเขาบอกเขาโดนของเขมร
อืม
ครับ
โดนของโดนคุณไสย
อืม
แล้วพอหลังจากที่เขาดื่มน้ำเนี่ยไป
ค่ะ
ก็ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้น
จนปัจจุบันเขายังมีชีวิตอยู่ไหมฮะ
มีชีวิตอยู่ค่ะ
แล้วเราก็มันเป็นเหมือนลูกศิษย์เราเลยไหมฮะปัจจุบัน
ครับ
ด้วยนิสัยของอาจารย์อาจารย์ไม่ชอบรับลูกศิษย์
อ่าฮะ
เอาด้วยสันดานของอาจารย์เลย
เอางี้ยังติดต่อกันอยู่
เป็น
ยังติดต่อ
ไหมครับ
คนที่ไม่ชอบเปิดตำหนักและไม่ชอบรับลูกศิษย์
กันอยู่ เพราะอะไรอาจารย์ถึงคิดว่าเกิดมาเนี่ยต้องมาช่วยคนหลังจากนี้
ฉันฝันอีกแล้ว เรารู้สึกว่าเรารักษาคนได้จากสิ่งนี้
อืม
อ่า
มันจากสิ่งนี้ปุ๊บแล้วแปลกว่าคนที่เจ็บป่วยหรือคนที่ไม่มีที่ไปอ่ะ
ครับ
เหมือนเป็นโรคที่เกี่ยวกับกรรมนี่ว่ะ
ครับ
ก็มาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องติดป้ายโดยที่เราไม่ต้องลงเว็บไม่ต้องอะไร
อืม
อืม
เลย
ครับ
นั่งนี้แหละแล้วเขาก็เข้ามาเองช่วงนั้นก็จะฝันเห็นเทพบ่อยมาก
อืม ครับ
ฝันว่าตัวเองขึ้นไปบนสวรรค์
ครับ
ฝันนี้เลยบนสวรรค์แล้วก็แต่แปลกว่าอาจารย์กลับเป็นชุดจีนเหมือนผู้ชายอ่ะ
ครับ อืม
เหมือนมีธนูอ่ะไม่ใช่ธนู ทวนอ่ะ
อืม
เป็นทวนแล้วก็มันโทษนะเหมือนคล้ายๆชุดเทพมันอูใช่แต่ว่า
กวนอู
อืม
หน้าอาจารย์หนุ่ม
ครับ
เหมือนกับ17 18เป็นผู้ชาย
ครับครับ
แล้วก็ฝันว่าเราแบบเหมือนเรา ไล่แทงพวกผีอ่ะ
ครับ
ฝันอย่างนั้นแล้วก็ฝันตัวเองขึ้นไปบนสวรรค์แล้วก็เจอเหมือนกับพระโพธิสัตว์
อืม
เห็นอย่างนั้นเลยนะพระโพธิสัตว์มั่งเจอนางฟ้ามั่งเจอลูกท้ออะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับเข้าไปในสวน
ครับ
ฝันบ่อยจะฝันอย่างเงี้ยฝันช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ฝันเกี่ยวกับเทพตรงท่านก็ฝันถึงเทพองค์หนึ่ง
ว่า
อืม
ท่านบอกว่าอาจารย์อะ ช่วยเหลือคน
ครับ
พูดคำนี้เลย บอกให้ก็ได้พระศิวะ
อืม
นี่
ทำไมจากจีนไปพระศิวะอะฮะ
ก็นั่นน่ะสิแต่จะได้บอกให้ฟังมันจริงๆแล้วเนี่ย
ยาวไหม
ยาว อาจารย์บอกว่าตีสี่ไงคุณต้องตีสี่เพราะจริงๆเรื่องทั้งหมดอ่ะ
เอาขมวดเลย
มันจะมีความเป็นมาของมันแต่ถ้าคุณฟังข้ามๆคุณจะไม่เข้าใจ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์สรุปหน่อยเพราะเดี๋ยวอีกเคสหนึ่งรออยู่
จริงๆอาจารย์บอกว่าใช่จริงๆอาจารย์จะบอกว่าจริงๆแล้วเทพเทวาใช่ไหมหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์อ่ะ
เดี๋ยวนัดกันมาคุยกันดี
ครับ
ก็คือหนึ่ง
ครับ
หนึ่งหนึ่งก็คือแตก
อืม
นึกออกไหมสมมติทำอ่ะทำแล้วแตกออกอ่ะแตกก็จะเป็นเทพองค์นู้นองค์นี้
ครับ
แล้วก็อยู่ในประเทศนู้นนี้ก็จะเป็นฮินดูเป็นศาสนา
ใช่
อ่าก็แต่
อันนี้ผมเชื่อ
จริงๆแล้วคือหนึ่ง
ก็องค์เดียวกันแหละ
จริงๆก็คือทำใช่ทำแล้วแตกออกแตกไปต่างจังหวัดประเทศต่างๆ
องค์เดียวกันอืม อ่า
อืม
ภาษาที่ใช้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นการเข้าสื่อถึงธรรม
อืม
ครับ
อาจจะเรียกเป็นอย่างเราเรียกนะโมตัสสะ
อืม
อย่างฮินดูเรียกโอมอันนี้ท่านสอนอาจารย์นี้นะ
ครับ
อย่างอะไรนะ ศาสนาต่างๆก็จะมีเขาเรียกนั่นเป็นพวกภาษาที่เข้าถึงซึ่งธรรม
อืม
ครับ
ซึ่งที่ก็เหมือนกันยืมมาใช้เพราะนั้นอันนี้ก็คือ
อือฮึ
อาจารย์ฝันว่าไปเขาไกรลาดโอ้โหแต่ตอนที่ฝันก็คือผีตามเพียบเลยนะ
ครับ
เขาไกรลาด
เหมือนเราหนีแล้วก็เจอเหมือนพราหมณ์อ่ะ
อืม
ครับ
เจอพราหมณ์แต่ว่าไม่ใช่ชุดขาวนะแต่เป็นชุดสีกะสีแบบ
อืม
อือฮึ
สีแบบสีมันสีส้มๆอ่ะ
ครับ
เจอนั่งอยู่บนหินคือหนีผี
อืมอืม
วิ่งหนีผีมาหนีมาตะลีตะเลือกแล้วก็บอกว่าถ้าอาจารย์ไปถึงเขาลูกนู้นอ่ะอาจารย์จะรอด
อืม
อืม
อาจารย์ก็ลูกนั้นเหรอแล้วก็หนีคือในความฝันเราเหาะได้ด้วยก็เหาะผีก็เหาะตามมาดิ
อืมอืม
ครับ
แล้วก็ พอไปถึงปุ๊บอาจารย์ก็ไปถึงเขาลูกนั้นอาจารย์ก็พอถึงแล้วแตะเขาใช่ไหมแตะเขาปุ๊บ
ผีหาย
ก็ไม่ใช่ค่ะเขากลายเป็นองค์พระศิวะ คือนั่งแบบหล่อมากคือนั่งบัลลังก์เลย
อืม
แล้วก็หนังเสือเหมือนที่เราเห็น
อืม อ่าอ่าอ่า
ในภาพแต่ตัวจริงในความฝัน
ครับ
หล่อ
งดงามกว่า
อือฮึ
แล้วดูหนุ่มกว่า
อืม
อาจารย์ก็ถามว่าทำไมถึงนั้นเพราะว่าเราก็เรียนรู้มาเหมือนกันศึกษาเราก็รู้ว่าองค์นี้ชื่ออะไร
ครับ
แล้วก็บอกว่า ท่านก็เหมือนยกมือให้วิญญาณที่ตามเรามา
อืม
แล้วก็
ออกไป
ออกไปวิญญาณนั้นก็เหมือนก้มกราบแล้วก็สายไปเราอยู่ด้วยแต่ตัวเราแปลกกลายเป็นหมอบกราบเหมือนเราหมอบแบนเลยหมอบ
อืม อืม
อืม
กราบแบบว่าแบนทั้งหัว
ครับ
อืม
แบนทั้งตัว
ครับ
แล้วก็มือเนี่ยเหยียดเป็นท่ากราบที่ไม่เคยพบเห็นกันใช่ใช่
ครับ ก็เป็น planking
สุดเลยอะ
ใช่ใช่
แหละเป็น planking ไปครับ
ใช่ใช่อย่างนั้นค่ะแต่ว่าจิตเราเห็นตัวเรา
ครับ
มันเป็นการเหมือนกับจิตกับร่างมองกัน
อืม
อ่าฮะ
ในความฝัน
เสร็จแล้ว
ทีนี้ท่านก็บอกว่าอาจารย์ต้องช่วยคนช่วยคนช่วยวิญญาณ เหมือนเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้
ช่วยคน ช่วยวิญญาณ
เป็นหน้าที่
เป็นหน้าที่
ใช้คำว่าหน้าที่
คือส่งหน้าที่มาให้เรา
เราบอกเอาแล้วดิแล้วท่านก็ให้ดอกบัวสีชมพู
ครับ
แล้วก็ให้กุญแจสีทองกุญแจโบราณเ
อืม
ครับ
ห็นไหมกุญแจโบราณที่เราไข
ที่มันเป็น
ใช่ใช่เป็นลักษณะโบราณแต่เป็นสีทอง
ครับ ครับ
ใส่พานทองมาอาจารย์ก็ไม่รู้อาจารย์ก็ไปรับ
ครับ
แล้วก็สะดุ้งตื่น
ครับ
พอสะดุ้งตื่นปุ๊บอันนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ก็เลย
คนที่มีความทุกข์ใช่ก็เป็นเกิดจากการบอกต่อคนก็จะมาหาเรา
ช่วยเหลือคนเลย ครับ
ก็มีทั้งชนชั้นอาชีพมีทั้งไฮโซ มีทั้งนักธุรกิจมีทั้งคนที่จนจนไม่มีจะกินเลยเจอทุกอย่างเจอแม้คนที่
อ่าฮะ ครับ
ไม่มีใครรักษาหาย
อืม
อืม
แต่แปลกว่าดวงชะตาจะเป็นคนที่ด่านสุดท้ายของคน
ครับ
อืม
แต่สุดท้ายก็คือไปมาทุกทิศแล้ว
อืม
มาจบที่นี่
มาเจอเรา
แล้วอาจารย์คิดตังค์ไหมฮะ
มาเจอเรา
ค่าครู
ค่าครูคิดไหมแต่ก่อนนะไม่ได้คิดแต่เดี๋ยวนี้คิด
อืม
ก็คือคนจนแล้วแต่ทำบุญ
ครับ อืม
อ๋อ
ถ้าคนรวยแต่ก็
เก็บตังค์เลย
ไม่ได้เก็บตังค์ก็คือว่า
แล้วแต่
300อะไรเงี้ย
อืม
ไม่
ก็คือ
ครับ
ได้แพง
ว่าเอาเงินตรงนี้ไป สร้างบุญกุศล
ครับ
แล้วบางทีคือมันไปตามเซนส์
อือฮึ
อืม
อาจารย์บอกไม่ได้
เขาจะบอกเอง
เขาจะบอกเอง
ว่าคนนี้ควรจ่ายเท่าไหร่
ครับ
300 คือพระพุทธธรรมพระสงฆ์
ครับ
อืม
ครับ
ซึ่งเขาไม่เดือดร้อน
ครับ
แต่ถ้าคนจนเนี่ย มันจะมีเซนส์เลยว่าบาทเดียวคือ
ครับ
อืม
เท่าไหร่ก็ได้บาทหนึ่ง คุณให้มาก่อนแล้วเดี๋ยวคืนคุณคือไม่เอา
อ่าฮะ
ไอความเชื่อตรงเนี้ยที่บอกว่าทำบุญแล้วต้องแบบ
ค่ะ
จ่ายค่าครูเนี่ย มันมีผลกระทบ หลายๆ ครั้งนะที่บอกคุณอยากจะช่วยคนทำไมต้องเก็บตังค์ซึ่งเราอ่านหลายๆครั้งไง
อาจารย์จะพูดเรื่องนี้ให้ฟัง
อาจารย์เล่าตรงนี้ให้นิดนึง
ได้ ให้กระจ่างนะคะอันนี้ที่เพื่อนสอนอาจารย์นะคืออาจารย์ได้การเรียนรู้ธรรมหรือสภาวะต่างๆหรือความรู้ต่างๆจาก
อืม
สิ่งที่อาจารย์มีอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ถามเรื่องนี้เหมือนกันว่าทำไม
อืม
ครับ
ท่านบอกว่าเนื่องจากมนุษย์มีวิบากกรรม
อืม
เมื่อมีวิบากกรรมปุ๊บการที่เราจะช่วยเขามันใช่ถูกกับคนแต่ผิดกับวิญญาณ
ครับ
คนคนหนึ่งมีกรรมก็คือคุณก่อไว้
ครับ
เขาเรียกว่าเหตุต้นผลกรรม
อ่าฮะ
เมื่อคุณก่อปุ๊บนี่คือการชดใช้
ครับ
เมื่อคือการชดใช้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเงินตรงนี้เราต้องเอาไปสร้างกุศล เพื่อคนหมายว่าเขาให้เงินเรามาเราเอาเงินตรงนี้บาทหนึ่งของเขาเนี่ยไปทำไมฮะไปทำบุญ นึกออกไหม
ครับ
คุณต้องรู้ว่าเหตุแห่งค่าครูแล้วคนที่รับค่าครูเอาค่าครูไปทำอะไร
อือฮึ
เพราะฉะนั้นค่าครูคืออะไรค่าครูก็คือเงินแห่งบุญกุศลที่คนที่มีบาปเป็นกรรมให้กับเจ้ากรรมเวรเขานั่นเอง
อืม
นึกออกไหมแต่ผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำไมต้องผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆแล้วเรื่องของอำนาจบุญกุศลเนี่ยบางครั้งคนที่มีกรรมอ่ะไม่สามารถจะส่งต่อเจ้ากรรมเวรได้เจ้ากรรมเวรไม่รับ
ต้องมีเชื่อม
เหมือนอาจารย์ติดหนี้คุณ
ครับ
แต่ทำไมคะแต่ไม่มีเงินใช้หนี้แต่คุณเกรงใจคุณใหญ่ ถูกไหมแต่อาจารย์ก็ให้คุณใหญ่ช่วยเคลียร์บอกว่า
เฮ้ยเบาๆหน่อย
อย่าเพิ่งทวงฉัน
นิดนึงแล้วกันนะเขาลำบากอยู่
เห็นกันหน้าฉัน
ครับ
นี่คือเรียกว่า ผีเกรงใจเทพถ้าแปลเห็นไหมถ้าพูดเรื่องวิญญาณนี่อาจารย์คล่องเลยนะ
ครับ
เพราะเจอเยอะ
อ๋อฮะ
แล้วอาจารย์เนี่ยเปิดรับดูเนี่ย
เยอะ ค่ะ
ผ่านทางไหนบ้างอะครับทางโทรศัพท์หรือว่านัดหมายต้องมีคิวจองอะไรอย่างนี้ป่ะฮะ
อาจารย์พูดถึงเป็นการเจอแบบบางด้วยเหตุปัจจัยดีกว่าไม่มีการคิวไม่มีการนัดไม่มีอะไร
เพราะ
เพราะอาจารย์ไม่ใช่หมอดู
ครับ
ว่ารายการของเราเนี่ยมีคนดูเยอะแล้วก็เขาบอกว่ากลัวว่ารายการเราจะเป็นที่แบบว่า
ค่ะ เข้าใจ ค่ะ ไม่มีตำหนักไม่มีอะไร
ชุมนุม
ค่ะเข้าใจ
สำหรับคนที่จะมาออกรายการเพื่อเอา
ค่ะ
ครับ
ไว้อัพราคานู่นนี่นั่นแต่วันนี้ที่เราได้คุยกันเห็นแล้วก็คือในส่วนของอาจารย์เนี่ย
เข้าใจเข้าใจ ค่ะ
ครับ
บุญสัมพันธ์
อืม
เสมอกัน
อืม
ก็จะเจอกัน
ใช่บุญวาสนาสัมพันธ์
และ ด่านสุดท้ายที่เราจะมาเจอกันเนี่ยก็คือเวลาที่คุณไปจนหมดสิ้น
อืม
ครับ
แล้วก็อาจจะมาเจอกัน
อืม ใช่
อือ
ในตอน
แปลกค่ะ
ฮึ
สุดท้าย
เป็นที่คนที่แบบเหมือนโดนจนไม่มีที่ไปอ่ะ
ครับ
โดนเหมือนโดนถ้าโดนตีก็โดนตีมาเยอะแล้ว
ครับ
ใช้หนี้สินเวรกรรมมาจนระยะหนึ่งแล้วอ่ะเช่นป่วยมา10
ครับ
ปีรักษาไม่หายเงี้ย
ครับ
แต่ด้วยความดีหรือด้วยที่เขาสวดมนต์ไหว้พระหรือด้วยบุญกุศลที่เขาทำอ่ะเป็นกระแสบุญที่มาเจออาจารย์
อืม อือฮึ
อาจารย์ก็ไม่ได้ว่าตัวเองอภินิหารหรือเก่งเหยียบเมฆนะฮะอาจารย์บอกว่าคือว่าเจอท่านดีกว่า
ครับ อืม
อาจารย์ยกความดีทั้งหมดให้ท่านอาจารย์ไม่ได้อาจารย์ก็คือคนธรรมดาเพราะนั้นถามว่ามีตำหนักไหมอาจารย์ไม่มีตำหนัก
ครับ ไม่มีอือฮึ
สะดุ้งไหมฮะไม่มีตำหนักสองไม่มีสื่อการโฆษณาใดทั้งสิ้น
ครับ
เพราะอาจารย์เนี่ยเพิ่งออกเราเนี่ยรายการที่2นะ
ใช่ ใช่ใช่
รายการที่สองอ่า
รายการแรกก็จับพลัดจับผลูนะไป
ใช่ไม่มีใช่
ครับ
ช่วยเขา
ใช่เป็นการเจอโดยการบอกต่อ
ครับ อืม
แล้วก็เจอแบบว่าอย่างเราไปห้างเงี้ย
ครับ
ไปตลาดเงี้ยเซเข้ามาเลย
ครับ
ไม่สบายมากมีเอ็ก
แล้วเขารู้ได้ไงอ่ะ
ไอ ก็
มาเอง
บอกว่าบุญไงด้วยกระแสบุญที่เขาสร้างสะสมพอถามไปปุ๊บสวดมนต์
มาเอง
ไม่ต้องรู้ว่านี่อาจารย์เป็นใครนะ
ไหว้พระ ใช่
เออ
แต่ถ้าเขาปุ๊บเนี่ยเข้ามาแบบเหมือนแม่เหล็กดูดเองเลยนะตุ๊บเข้ามาอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่เขากลับพูดอะไรแปลกๆเห็นบุญบารมีตัวเราบอกโอ้โหกูมีตรงไหนวะนี่ใจ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
จะทักอย่างนี้เลยบอกว่าเนี่ยว่ารู้สึกว่าคุณช่วยฉันได้ก็ไม่รู้อะไรสิงปากเขามันจะเกิดเรื่องของเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์หรือมีบางอย่างที่ทำให้เขาพูดแบบนี้
ครับ อืม ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้อาจารย์บอกคุณไม่ได้เพราะอาจารย์ก็รู้แค่ไหนก็บอกแค่นั้น
ครับ
อาจารย์เป็นคนแบบนี้เพราะนั้นไม่มีการโฆษณาไม่มี
โอเค
โอเค
สื่อนะคะแต่คุณต้องเจอแบบบังเอิญอย่างเงี้ยอาจารย์มาเองเขา
อ่า ครับ ครับ
ได้
ก็เชิญมาแทบหน้ามืดตาลายเหมือน
ครับ
ก็กว่าจะได้
อ่า
กันค่ะ
มาเนอะเพราะว่าบุญสัมพันธ์กัน
ใช่ก็บางรายการก็เชิญเยอะอาจารย์ก็ไม่ได้ไปมันจะมีเซนส์อะเซนส์ว่ามาที่เนี่ยที่นี่ไม่มาอาจารย์บอกไม่
ครับ ครับ
อันนี้ที่ตัดสินใจมาเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าพี่เจหรือพี่ที่ผมหรือว่าเพราะ
ได้ฮะ เพราะว่า ไม่ใช่
อาจารย์ยังไม่รู้จักรายการเราเลย
ทั้งสองคนไม่ใช่ทั้งสองคนเลยนะเอาเซนส์เลยนะเซนส์ก็คือว่า
ครับ
จริงๆท่านน่ะปิดตัวแต่เนื่องจากว่าด้วยวาระอาจารย์พูดตรงนั้นตอนนี้เป็นเวลาของเพศภัยอ่ะเพศภัยภัยพิบัติความยากจนความทุกข์ภัยพิบัติอาจารย์พูดตรงนะคือสื่อได้อย่างเงี้ยที่อาจารย์สื่ออ่ะ
อืม อืม อืม
ครับ
ท่านบอกว่าต่อไปจะเป็นเรื่องของภัยพิบัติของโลก โลกแล้วของบุคคลของบาปเวรกรรมก็คือตอนนี้เจ้ากรรมเวรติดจรวดหมายความว่าคุณทำชั่วได้ชั่วเลยหรือ
อืม
ครับ
ความชั่วที่ทำมาตั้งนานแล้วไม่เกิดผลน่ะ
อืม
บัดเนี้ยในยุคนี้มันจะส่งผล
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นความทุกข์ความยากจนความไม่สมหวังอ่ะ
อืม
ครับ
สูงลิ่ว
อืม
คนจะดูดวงเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วการแก้ไขของดวงชะตาจะแก้ไขยาก
อืม
อืม
อันนี้ที่ท่านบอกอาจารย์นะดวงดาวของบาปเป็นกรรมสูงกว่าดวงดาวของบุญ
ครับ
ดวงดาวบนท้องฟ้าใช่ไหมฮะมันจะมีดาวพระเคราะห์
อืม
อืม
แล้วก็ดาวสุภโชค
ครับ
คือดาวดีกับดาวไม่ดีดาวแห่งดาวพระเคราะห์ส่งกำลังใส่ดวงชะตามนุษย์เยอะขึ้น
ฮะ
อืม
เราจะเห็นว่าภัยพิบัติเกิดขึ้นในประเทศต่างๆนึกออกไหมฮะอย่างเช่น
อืม
ครับ
อินโดนีเซียอะไรก็ว่านไปนะฮะจะเกิดแผ่นดินไหวนู่นนี่นั่นว่านไปนะเพราะฉะนั้นท่านก็คือบอกอาจารย์นี้คือมนุษย์จะยิ่งน่าสงสาร
ครับ
มนุษย์ที่มีบุญกุศลน้อยจะเป็นช่วงที่เจ้ากรรมเวรทวงหนี้แบบสาหัสเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
คนที่ไม่เคยเขาเรียกว่าประสบเรื่องทุกข์เลยก็จะเจอเช่นนักธุรกิจอาจจะล้มเหลวเราจะได้ยินชื่อเลยนะอันนี้ท่านบอกอาจารย์นะ
อืม ครับ
พวกคุณก็ไปตามในสิ่งที่อาจารย์พูดคำทำนายพวกนี้
ครับ
เราจะเจอเรื่องราวในหนังสือพิมพ์
อืม
มีการล้มละลายมีการ แบบคนนี้ไม่น่าเชื่อมีชื่อเสียงอยู่ดีก็ล้มละลายอยู่ดีก็ปิดกิจการ
อืม
แต่คุณคุยคอยตามดูสองแล้วเรื่องราวความทุกข์ยากแผ่นดินไหวน้ำท่วม เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นบนโลกนี้เยอะแยะเลย
ครับ
โอ้
ต้องไปดู
นี่ก็เรียกว่า
นะฮะ
อืม
ครบแล้วนะ
ใช่
ครับ
ใช่
ในสิ่งที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยแล้วก็เรื่องราวเนี่ยสนุกสนานนะ
ท่านบอกงี้
ฮะ
ครับเล่าตั้งแต่บ่าย 2 โมงนะครับตอน
ค่ะ
ครับ
นี้ทุ่มหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับยังไม่
ยังไม่จบสิ้น
ยังไม่จบนะ
จบด้วย
ไม่จบไม่
จริงๆถ้าไม่
จริง
จบไม่จบ
เกรงใจถ้าไม่รู้สึกว่าเป็นการตัดต่อแล้ว on air เนี่ย
ใช่ใช่
ๆฮะ
แล้วถ้าผมพูดแบบนี้มีการตบหัวเลย
เยอะ
แล้วก็ชากมาฟังให้จบก่อน
<laughs> ครับ
เยอะ
นะครับว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเป็น detail ที่น่า
เยอะมากค่ะเยอะจริงค่ะ
อ่าฮะ
สนใจ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
สาธุค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการคำผีบอก
สาธุค่ะ
Talk ของเรา
ใช่ครับพบกันนะครับก็ติดตามกัน 2 ทุ่มนะครับวันอาทิตย์แบบนี้อ้าปากค้างนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ด้วยบ้านต้องจิตเมโทรเวสต์ทาวน์นะครับศูนย์รวมนะครับความบันเทิงมีเรื่องของอาหารด้วยและบ้านต้องจิตนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะปู่ย่านะครับที่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสักการะได้ไม่ต้องไปถึงหนองคาย
ต้องจิต ครับ ครับ
ถ้าอยากจะมาเคารพบูชาก็มาที่นี่ได้นะครับรับรองไม่ผิดหวังวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ที่นี่ก็มี ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ